ครับ
คนเนี้ย หนูจะไปยืนนะก็หวานค่ะ
โอ้เนื้อแน่นปัก โอ้โห
น้ำหวาน
สวัสดีครับวันนี้เราก็จะไปทะเลอีกแล้วนะครับพอดีคลิปที่แล้วไปทะเล ขากลับออกมามาเจอป้าๆเขาตก ชิงหลิวอยู่ตกปลาไบขนุนอยู่ ก็คิดว่าเอ๊ะเราก็อยากลองดูเหมือนกันตั้งแต่เล่นเบ็ดมาก็ไม่เคยตกปลาไบขนุนเลยครับไม่เคยตก ชิงหลิวเลยเมื่อคืนก็เลยไปซื้อเบ็ดไว้คันหนึ่ง เอ่อ ร้อยเจ็ดสิบบาท ซื้อมามา ชิงหลิวตั้งแต่เล่นเบ็ดมาก็ไม่เคยเล่นครับไม่เคย ตกเลยไม่เคยใช้เลยชิงหลิว มาวันนี้เป็นครั้งแรกดูซิว่าตกชิงหลิวที่ทะเลเนี่ยตกปลาไบขนุนเนี่ยเราจะ ตกได้ตัวไหม ประมาณนี้เลยครับปากน้ำระยอง ที่เดิมนะครับ แหลมเจริญ ก็ไข่ป้าเขาบอกว่ามีไข่เค็มกับข้าวเหนียว ผสมกันแล้วก็กุ้งสด ก็มานี่แล้วครับเราเตรียมไว้หมดแล้วทุกอย่าง ออกมาเลย ก็มาลุ้นกันครับว่าเราประสบจะประสบผลสำเร็จไหมวันนี้
มาแล้วผมมาแล้ว
กับการตกปลา
ตกใจ
ไบขนุนครั้งแรก
<laughs> ได้ตัวยังเนี่ย
เออก็ได้หลายตัวแล้วกันนะ
อ้าวเหรอ
เออ
เนี่ยเพิ่งวานผมเพิ่งไปซื้อเบ็ดมา
ตกใจ เออ
เหรอ
เมื่อวานก็มาคนเดียวก็เนี่ย
อ้าวเหรอได้ไหมพี่ครับ
โอ้ยก็ได้เที่ยว
โอ้โห ไหนไหนขอดูหน่อย
โอ้ยละยายได้สองสามตัว
อ่านั่นไง
โอ้ยคนเนี่ยดูนี่โอ้ยหนู
ไหนทำไมมือบวมงั้นอ่ะ
เนี่ย อ่ะก็อีกข้อเชียวเชียวหน่อยนั่นเนี่ย
เหรอ
เออ
โอ้
โอ้ยติดมันแรง
ถ้าโดน ถ้าโดนนิดเดียวก็บวมเลยเหรอ
เออโอ้ยแพ้มันด้วย
อ้าวถ่ายนะติดแล้วนะ
เอ้า
ถ่าย
โถ่ มาแล้วเพิ่งมาเนี่ยโอ้โห ติดแล้วโอ้มัวแต่ไปถ่ายเขา โอ้โห
ได้นิดเดียว
เอาเหรอมาตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
วันวันนี้ไม่ฉวย
เหรอ
มาถึงนี่ประมาณแปดโมง
อ๋อ
วันนี้ไม่ฉวยเมื่อวานฉวย
เมื่อวานฉวยเมื่อวานก็มา
เมื่อวานได้เต็มสิบ
เอาเหรอ
วานก็มาคนเดียวก็
มาคนเดียวเลย
เรามากันน่ะกี่ขา
โอ้โห โชโลเดี่ยวเลยไง
มาไม่ถึงเออ
เอาผมเพิ่งไปซื้อเบ็ดมา ไปซื้อมา
ทันเท่าไหร่อ่ะ
คันละร้อยกว่าบาทเอง
กี่เมตรอ่ะ
สี่เมตรห้าสิบเออแล้วมันไม่มีสี่เมตรขายอะที่ร้านนั้นอะ
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีผมหาอยู่ผมว่าจะเอาแค่สี่เมตรอะ
ตกใจ
มันมีสามเมตรหกสิบกับสี่เมตรห้าสิบ สามเมตรหกสิบมันไอ้นี่เกิน เอ้าผมไม่มีตะขออย่างนี้มานะ
เหรอ
เออผมไม่รู้อะ ไอ้ตะขอที่เป็นสามทางเนี่ยนะ
ไปบอกร้านขายเป็ดแต่ก็มี
เอ้าเหรอ
อ่า
เออ อ๋อมันต้องมีมาด้วยเหรอ
ไม่มีก็ได้
เออเหรอ
จ้ะ
อ๋อ อ๋อเนี่ยเนี่ยผมขอดูวิธีมัดหน่อย
มีไหมก็มัดอย่างนี้แหละ
อ๋อมีตะขอบนสองตัวแล้วก็มีอันนี้ แล้วก็มาติดอย่างนี้ อ๋อ
อร่อยดี
แล้วอันนี้คืออะไรยังไงอันนี้
อะไรอันนี้อาหาร
อันนี้เอามาอ่อยเหรอ
เอามาอ่อย
อ้าว มีอย่างนี้อีกไปแล้วเอ๊ะ
ผสมกับข้าว ผสมกับข้าวสุกอ่อย
เหรอ อ๋อ
หัวอาหารขาย
อันนี้ก็คือขนมปังเขียว ใช่ไหม
อ่า
แล้วก็ข้าวข้าวสวย เออ
วันนี้เอาเบ็ดเปี้ยงมาป่ะ
ไม่ได้เอามา
อ้าวทำไมไม่เอาเบ็ดเปี้ยงมา
ตั้งใจมาอันนี้อย่างเดียวเลย
ตั้งใจมานี่ก็ไม่ฉวยด้วยวันเนี้ย
<laughs> เดี๋ยว อ้าวเหรอ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอน้ำลงอีกน้อย
เพราะ อ๋อ
สามคนเอาสวยก็เอาไปเถอะ
เดี๋ยวหาที่ก่อน <laughs>
ก็อย่าเอายายไปก็แล้วกัน
อันนั้นไงเอาอีกแล้ว <laughs> ได้ตัวยังครับเนี่ย ยังเลยเหรอ โอ้ เอาตรงนี้แล้วกันเนาะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมตัวก่อน โอ้โหวิ่งวิ่งโอ้โห
ไม่ใช่สามทางเราใช่สามทางใช่เป็นสามทางสามทาง
อ๋อ ไม่รู้เรื่องเลยเลยไม่ได้ซื้อติดมาเลย
เนี่ยไม่ใช่พาไปใช้กัน
ครับ อ่ะมาลองกัน ดูป้าผมทำข้าวเหนียวมา ไม่รู้ใช้ได้เลยเหลืออย่างนี้เลยนะ
ย้ำให้มันแลกกันมาใส่ไข่กันใส่ไหนเนี่ย
เหรอ
ย้ำให้แลกกันใส่ไข่
ยังแรกๆแล้วตำ
อัน อันนี้เอาลงไปตำในครกเลยใส่กับไข่เลย
ไม่ตำยายก็ตำกันจ้าเอา
อ้าวเหรอ
ตำในถุง
อ๋อ
เอาในถุงมาตำก็ใส่ถุงแล้วมันเกิด
ไปพร้อมแล้วลุย
เอ้ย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 
โอ้ <laughs> มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวมือเดี๋ยวมือ อันนี้ของป้าข้างๆเนี่ยได้ตัวแล้วแต่ของผมยังรอก่อนนะ
เราก็
เพราะผมยังไม่รีบ
เดี๋ยวมันจะพันโทรศัพท์เนี่ย มาวันขึ้นมาก็ดีจะพันโทรศัพท์เนี่ย
เออ
เออไหนก็สักตัว
เอาอู้อู้ อู้ โอ้ อู้ตัวนี้ตัวใหญ่มากอ่ะ หยิบไม่ได้ละ ปลาข้างๆก็ขึ้นอีกละ ผมนี่ยังไม่เป็นรั้วเป็นภัยเลยเนี่ย <laughs> ตัวนี้ตัวใหญ่มาก โอ้โอ้ โอ้มาแล้วโอ้
โอ้ยไปช้างนะ
โดนหางด้วยเป็นไงโอ้
กินไม่หุบชาวบ้าน
ตัวอย่างใหญ่อ่ะ
กินไม่หุบชาวบ้าน
โอ้โห
ทุกทุกมา
เอาเอา ซ้ายขวาเข้าขึ้นกันหมดแล้วนะ
ขวาก็ได้ก็แล้วในกลางเมื่อไรจะได้กัน
เดี๋ยวนั่นนะดิ เอามาแล้ว
อย่าลืมทายตัวเองอ่ะอย่าลืมทายตัวเอง
มาแล้วมาแล้ว เอ๊ะตัวนิดเดียวไม่ดูเรา ถือว่าถือว่ามาถือว่ามา อุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้โหใหญ่ใหญ่ ของป้านะไม่ใช่ของผม <laughs> โอ้โห มาอีกแล้ว โอ้ใหญ่เลยอ่ะ เอา เอาเอาเอาของเขานี่แหละเราวันเนี้ย <laughs> เอาดูป้า ป้า
เป็นร้อนเป็นร้อน ใจของเรา
ดู ดู
เราใหญ่ใจ
ยายอะไรถึงขึ้นมา
นี่แกไม่อายคนอื่นเขาเลย โอ้โห โอ้โห
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่ เนี่ยอย่าว่าแต่ทั้งอำเภอทั้งจังหวัดจะกินแกหมดไหมเนี่ย
ร้องน้อย
เอานะมาแล้วครับท่านผู้ชมตัวที่สอง ตัวที่สองมาแล้ว เอาไงดี ปล่อยดีกว่า อ่ะตามหาตัวที่สาม โอ้โอ้โอ้ โอ้ขึ้นได้ไหมเนี่ยโอ้โห ตัวนี้ใหญ่จัด
บ้าง
โอ้
บ้าง
ให้มันรู้ซะบ้างไง
บ้าง
ก็ใครว่ามาได้เว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าอยู่มาจากไทยอ่ะ
ถ่ายอยู่
ว่ามานะเว้ยเจ๊จอน เจ๊จอนบอก
โอ้โห โอเคโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่มากเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
ให้ยายได้ เขามาส่งก็ได้มา ก็ได้ด้วย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยป้าเอาขึ้นขึ้น โอ้ป้ามาอีกแล้ว ตัวยังใหญ่อะ เกือบว่าขึ้นไม่ได้ <laughs> โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่นะเนี่ย โชว์หน่อยโชว์หน่อยยกโชว์หน่อย โอ้โห มาแล้วตัวใหญ่
จะลงยูทูบก็บอกกับบัง
<laughs>
เขาบอกแล้วว่ายายอาย เอายายไปเลยยายอายเขา
เอามาอีกแล้วฝั่งซ้ายขวาเลยตาย <laughs> ตายอย่างนี้โดนขิงตายฝั่งนี้ก็ใหญ่
ตัวเองก็
เองไม่ต้องยิงเอ้ยตัวเองไม่ต้องโตมาก
เออสงสัยต้องได้ถ่ายคนอื่นแล้วอย่างเงี้ย เอาเราเอาบ้างดิ โอ้ยไม่เอาสักที ตายตายแล้วซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างเงี้ย
ฝาไฟฟ้าในกลางหนังเนี่ย
เออตรงกลางนั่ง เป่าปากกิ๊บเลย โอ้ นู่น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  ฝั่งไกลฝั่งไกล โอ้โห คำว่าอิจฉานี่แทบจะเอาน้ำแข็งลดตาแล้วตอนนี้ <laughs> มันร้อนไปหมด เอามาอีกแล้ว โอ้โหยังใหญ่ เอา
ต้องมานี่มา มามามา มาเดี๋ยวเขาก็ไปยับนี่อีกนะ
มาอีกแล้ว
เองมาก
โอ้โหอีกแล้ว อ้าวตัวที่สาม
แต่ขึ้นมาเถอะ
โอ้ อะไรเนี่ย เอาอีกแล้ว
เออ
สุดยอดเลยบ่อนี้ ดู
บอลี
ดูบ่อนี้มาอีกแล้ว
วันนี้บาปมาก
มาอีกแล้ว
ลำบากมาก ขึ้นหน้าแต่ทีเรียสิไม่ต้องแล้ว ทำก็ไม่ต้องทำแต่ที่ขึ้นหน้าเนี่ยมันต้องมาหลับเลยนี่มากัน
เอา มาอีกแล้ว ซ้ายขวา ซ้ายขวา ซ้ายขวาครับ
ฝาตัวโตในกลางตัวเล็ก
เออ ตัว ไซส์กลางนี่ไซส์แบบ อย่าว่าปลาซิวนะปลาซิวยังใหญ่กว่า เอามาแล้วอะไรเนี่ยอีกแล้ว
มาเถอะมาบ่อยๆให้มัน้มาเถอะมาบ่อยๆ
ดู ตัวที่สี่ โอ ตัวที่สี่แล้วครับ
ให้มันมาเถอะ
เนี่ยได้สี่ตัวแล้วนะ พูดจะหาว่าคุย คุยไม่ออกเลย
เอามาอีก มาอีก มาตัวที่ห้าตัวเบิ่ม
โอ้มาแล้วเออ
มาแล้วมาแล้วทำอย่างนี้หนูยกไว้หนูยกไว้ เรื่องวิ่งเข้า
มาแล้วโอ้โห รอจนจะหมดวันเลยแก
เอาถ่ายให้เมียดูหน่อย
มาเนี่ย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 
บอกหนูคนเนี้ย
มาแล้วครับ
หนูจะไปดีนะของหวานน่ะ
โอ้เนื้อแน่นปัก โอ้โห
น้ำหวานเฉยจ้ะ
โอ้โห ให้รอฉันนานเลย
อ้าวไม้ตัวเอาคู่
เอ้ยคำใหญ่ๆเลย
ไม่รู้ก็หวัดเออเอามา
<laughs> มาแล้วมาแล้วตัวที่สองปลาขนุนนะ ไอปลาพวกนั้นไม่ต้องไปนับเขา
พวกนั่นแมว
<laughs> ไอ้นั่นแมว เอาไปให้แมวแมวยังโกรธเลยหรือเปล่าไม่รู้น่ะ
แมวไม่บ่นนะ
เอาอะไรมาให้วะ
เอออะไรวะเนี่ยไง
อะไรมาให้ก็กินไปเถอะ
แจ้งตำรวจจับแม่งเลยจะไปอีก อย่างนี้ค่อยมีกำลังใจหน่อย เราต้องกลับแล้วครับ
ตัวความเป็นตัว
เราได้แค่สองตัว อืม
วันคนละตัวแล้ว เออเดี๋ยวเอาใหม่
ถือว่าประสบผลไม่สำเร็จ เดี๋ยวเอาใหม่
เอามาเอามาส่งมั่งตอนนี้
ไหนตลาดไหนเนาะ
ผมไปแกงครับ แล้วก็ไปบางจัน แล้วก็
โอ้ไปไกลๆเยอะ
ครับ
ขับรถยนต์ไป
ครับเอารถยนต์ไป
คุณไม่น่าเลี้ยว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 วัดเลี้ยววัด
ฮะ โอ้โห
ไม่ตื่นเต้นมั้ยเนาะ
ไม่วัดละก็มันจมนาวัด
จมติดหินแล้วมั้งอ่ะ
นี่ค่ะ
เนี่ย
ขอบคุณครับ โอเคแค่นั้นแหละ
ครับ ตัว
สามตัวสี่ตัว
ปลาวันนี้ปลาก็ไม่ได้เท่าไหร่กันเนี่ย
อ่าครับ ป้าใจดีครับ แบ่งให้ แบ่งให้สามตัวใหญ่ๆเลย
อืม
ดู
ถามติดหินเนี่ย เขาบอกว่าติด
ติดป้าย
เขาบอกว่าถ้าเป็นเมื่อวานเขาได้เต็มกระติกเนี่ยครับ
เออเมื่อวานป้านี่แต่ครึ่งคอนกระติกแหละ
อืม เหรอ
วันนี้ไม่ได้ปลาเลย
แต่วันนี้มันไม่ มันไม่ค่อยจับ ไม่ค่อยกินเขาบอกไม่ค่อยฉวย
วันนี้มีหิว
แปลกๆเนาะ
ไม่มีปลาเลย
ผมก็มาผิดวันเนาะ
เออ
<laughs> เดี๋ยวเก็บของกัน <laughs> เหลืออยู่หน่อยนึงป้าไว้เลยก็ได้ครับ ครับ <laughs> อ่ะ
ให้ลุงขอแห้ง เอาขอบคุณมากมาก
ครับ
เอายายให้ปลาสองตัว
เอ้า <laughs> เฮ้ย ครับ <laughs> ยายให้อีกสองป้าให้อีกสองเป็นห้าของตัวเองสอง
พอแล้วนั่นแหละ
เป็นเจ็ดโอเค <laughs> วันหลังเราจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะเราต้องตกเอาเองมึงนะ
กิน ไอ้ก่อนนึกว่า
<laughs> เออหลุดโอ้โหอย่างใหญ่เลยเมื่อกี้
พ่อนั่งอยู่แล้ว
<laughs> โอเคเดี๋ยวผมกลับแล้วครับ ขอบคุณมากครับโอ้โห
คอยป้าอยู่
วันนี้ไม่ได้หมานเพราะตัวเองนะ หมานเพราะคนอื่นล้วนๆ อ้าว ได้อีกแล้ว
จะหายตัวใหญ่สักหน่อย
เออตัวเมื่อกี้นะยังสวยเลยอะ
เออ
ได้อีกตัวแล้วครับขอบคุณครับ เอาสองเลยเอา เอาสามโอ้
ตายไปกับคนเดียว
อ๋อ
คนเดียว
เรามาผิดวันวันมาวันที่มันปลาไม่กินเนาะ ไม่ไม่มันไม่กินดุ โอเคผมไปแล้วครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีสวัสดี
ครับ ก็มาดูผลงานกัน ต้องอธิบายอย่างนี้ครับ อันนี้เป็นผลงานของป้าๆเขา พอดีเขาให้มา ตอนแรกผมก็บอกว่าไม่เป็นไรครับ แต่ป้าเขาบอกว่าป้ามาทุกวัน เอาไปเถอะเขาบอกจะได้มีกำลังใจมาวันหลังเขาบอก <laughs> ผมไม่ได้ตัวจริงๆ ผมได้แค่สองตัวครับ ก็กลับมาถึงบ้านแล้วครับ
เมื่อวานก็นอนอยู่ก็ตด
ก็ป้าป้าเขาก็ใจดีครับ
ยังเหม็น
ป้าป้าเขาตกเป็นจริงๆผมคิดว่าเออแค่ไปตกมันจะเนี้ยจะง่ายครับ จริงๆมันไม่ง่ายครับ มันเราไม่รู้วิธีวัดเพราะปลาไอ้พวกนี้มันกินแล้วมันไม่เหมือนปลานิลที่กินตามอ่างนะครับ ก็สรุปวันนี้เราไม่ประสบผลสำเร็จครับ ก็เอาไว้โอกาสหน้า เดี๋ยวมีวันไหนว่าง เดี๋ยวไปลองใหม่ ยังไม่ยอมแพ้ครับ คลิปนี้ก็คงจบคลิปแค่นี้ครับ สวัสดีครับ